มาลอง test กับเกม Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ด ด้วยการ์ดจอ RX ห้าห้าศูนย์ สอง กิก ไม่รู้จะเล่นได้ไหม ไปรับชมกันได้เลยครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกริดนะครับ วันนี้ผมจะมา test เกม Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ด ด้วยการ์ดจอ RX ห้าห้าศูนย์ สอง กิก ฮะก่อนจะเข้าไปเล่นขอดู ซี พี ยู Z ก่อนนะครับ มาผมใช้ ซี พี ยู รุ่นอะไรนะครับ มา รอสักครู่นะครับ มันกำลังประมวลผลอยู่ อ่า นี่ไง ซี พี ยู ผมใช้ Intel Core i ห้า สองห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ อ่า แรม แปด กิก นะครับ ขั้นต่ำบอกว่า แปด กิก สเปคขั้นต่ำบอกอยู่แล้ว การ์ดจอ RX ห้าห้าศูนย์ นะครับ อ่า มาลองกับเกม Cyberpunk นะครับ มากดเล่นกันเลย โอเค มาอยู่หน้านี้แล้วนะครับนะเดี๋ยวไปดูตั้งค่าก่อนนะครับ อ่า เสียงนะครับ ผมปรับได้แค่นี้แหละ ไม่ต้องดังสุดก็ได้นะ เวลาจะ cast เกมนั่นแหละ นะ ปิดเพลงมีลิขสิทธิ์แล้วนะ ผมก็ปิดไว้ละ โอเค gameplay นะครับ ไม่มีเนาะ เปิดเซ็นเซอร์ภาพเปลือยแล้วเนาะ นี่ไง โหมด เอช ดี ดี Sharp เดี๋ยวผมเปิดไว้ก่อนนะครับ โอเค กราฟิกนี่ผมปรับต่ำทุกอย่างนะเนี่ย เพราะว่าผมใช้การ์ดจอ สอง กิกนะครับ ก็เล่นได้อยู่ แต่ว่าอาจจะ lag ช่วงๆหน่อยนะ ตอนที่มันมีคนมีรถบ้างนั่นแหละนะ มา ไม่ต้องพูดมากหรอก นี่นะ ปรับต่ำทุกอย่างหมดเลย นะครับ เพราะว่าการ์ดจอแค่สองกิกเองนะครับ อ่า วิดีโอนะครับ นี่ VSync ปรับ สามสิบ เฟรมนะครับ frame rate สูงสุดก็ สามสิบ เหมือนกัน ปรับ borderless นะครับ จอ หนึ่งสามหกหกคูณเจ็ดหกแปด นะครับ ถ้าเล่นแบบจอ โฟร์ เค นี้ก็คือไม่ไหวแน่นอนเลยอะ ปรับจอประมาณให้มันพอดีพอดีนะ โอเค ไม่ต้องพูดมากหรอก ไปกันได้เลย เห็นไหม มันมีเสียง มัน มันกระตุกกระตุกหน่อยนะ ดูดิ ซี พี ยู มันกินไปเท่าไหร่แล้ว ตอนนี้มาลองทดสอบคร่าวๆนะมาลอง test คร่าวๆ โอ้โหลดโหลดแบบไม่ช้านะ ก็ ก็ในเกมนี้ก็ถือว่าเล่นได้ครับผมถือว่าเล่นได้ เดี๋ยวขอปิดเพลงไว้ก่อนเดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์โอเค เกือบไว้ละ <laughs> ซี พี ยู ก็ประมาณเอ่อ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม นะครับเจ็ดสิบเจ็ดองศาก็มีนะครับการ์ดจอกินไปเอ่อ หกสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ยกระตุก อ่าก็พอเล่นได้อยู่นะครับ frame rate ผมก็จะล็อกสามสิบเฟรมนั่นแหละเพราะว่าผมใช้การ์ดจอสองกิกนะครับ นะ การ์ดจอแรมนะครับเกือบกินเต็มไปเลยดูดิโอ้โห แรมก็ memory นั่นแหละแรมก็เกือบเกือบเต็มเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าพอเล่นได้ฮะ ตอนไม่ได้อัดก็เล่นเอาเองก็คือ ก็ปกติอยู่นะ นะครับ ก็ก็พอเล่นได้อยู่หรอกนะฮะ frame rate อาจจะร่วงบ้างนะครับก็สเปคก็ถือว่าเล่นได้อยู่นะครับเดี๋ยวขอออกจากรถก่อนนะ มา โอ้ยนะดูวิ่งก็ ถือว่าปกติครับผมถือว่าปกติอยู่ ศัตรูศัตรูยิงแม่งเลย กระสุนหมดเวรกรรม โอ้แหลกแหลกแหลก อาจจะมี object เยอะไปหน่อยนะ โอ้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 กระตุก โหโห ไหนรถอยู่ไหนวะ ตรงนู้นเนาะโอเค ก็ถือว่าเล่นได้ครับผมแต่ว่า ห้ามกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเดี๋ยวทำให้เออ อาจทำให้ เอออะไรวะสเปคอาจจะไหม้ก็ได้คอมอาจจะร้อนก็ได้นะ มา ว้าบโอ้โห เรามา ทำอะไรดีมา ที่เหลือผมก็เล่นเองอยู่แล้วไงนะครับ แล้วเรื่องผมก็เล่นจบแล้วแต่ว่ามันก็อยู่ที่ไปหาฮานาโกะนั่นแหละ นะครับต้องเข้าใจมาเราไปตรงนี้แหละนะครับ โอเคจอดตรงนี้ เฮ้ยศัตรูศัตรู โอ้ยบักบักบัก Reload ก่อนอืม โอ้แหลกแหลกแหลก แต่ก็พอเล่นได้อยู่หรอกนะครับ ไงเพ่นี่ไง แตกสวย โอ้ย reload อีกละ โอเคเคลียร์ มีอะไรบ้าง โอเคเก็บชิปไว้ ไปกันต่อครับผม โอเค นะครับเดี๋ยวขอ ตั้งค่าก่อนนะครับ เสียง วิทยุในรถนะวิทยุในรถโอเค เดี๋ยวขอเปิดเพลงสักแป๊บนะ ไม่ต้องดังมากครับไม่ต้องดัง เดี๋ยวเผื่ออาจจะคนพูดไม่ได้ยินนะครับ ไม่ต้องฟังก็ได้ไม่ต้องฟังเพลงหรอก มาลองเอ่อสเปคคอมเฉยๆนะ ไอ ห้า Gen สอง ก็พอเล่นได้อยู่นะครับ แรมแปดกิกก็พอเล่นได้แต่ว่าผมก็แนะนำให้ล็อกสามสิบเฟรมไว้นะครับ ลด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 อืม บอกเลยว่าตำรวจแม่งโคตรเถื่อนเลยนะเกมนี้ เกมนี้ก็เล่นสนุกอยู่นะเกมนี้แต่ว่า ข้อเสียคือก็เกมบั๊กค่อนข้างเยอะไง นะครับเกมเขาทำมาแปดปี ยังซ่อมบั๊กยังไม่หมดเลย นะครับ จริงๆนี่แหละเกมเขาพัฒนาแปดปีนะเนี่ย โอ้ frame rate ร่วงยี่สิบเฟรมว่ะสิบเจ็ดเฟรมอืม เวรแล้ว เพราะว่าอาจจะเป็นการ์ดจอก็ได้นะผมว่า ถ้าซื้อการ์ดจอสี่กิกก็ก็เล่นได้โอเคแล้วก็รอดอยู่แล้ว แต่การ์ดจอสองกิกก็พอเล่นได้อยู่หรอกนะครับพอเล่นได้อยู่ เดี๋ยวไปขับรถเล่นเรื่อยๆครับผมเดี๋ยวลองขับรถเล่นเรื่อยๆ โอ้โหดิฟดิฟเอาเข้าไป เอาเข้าไปอะ จอดตรงนี้แหละจอดตรงนี้โอเค มา ใครทำอะไรอยู่ในนั้น ยิง โอ้โห ยิงมาเลยเอ้ยตายซะเรียบร้อย ระเบิด รถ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 ระวังด้วยโอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ยรถอืม เวรแล้วไง เดี๋ยวขอ up skill ก่อนนะ ขอ up แบบไหนดีร่างกายก่อนเนาะร่างกายดีกว่า โอเคเดี๋ยวขอ save เกมไว้ก่อนนะครับจะได้ไม่ลืม โอเค เผื่อจะได้ไม่มีไม่มี checkpoint ไง checkpoint save นั่นแหละพวก auto save หรือจะกด เอฟ ห้า ก็ได้นะ ก็คือ save ด่วนนั่นแหละ นะครับ save ด่วน ผมว่า map คุ้นๆเลยนะเหมือนเหมือนเคยเล่นเกม Saints Row มาก่อนนั่นแหละนะครับ แต่จริงๆเกมนี้เป็นเกมแนว อาร์ พี จี นะ เกมพวกยิงนั่นแหละ พวกตกแต่งปืนได้เหมือนพวก Far Cry นั่นแหละนะครับ แต่ว่าเกมนี้ก็ ชอบเกมนี้มากกว่านะครับ Cyberpunk นั่นแหละ สนุกกว่าเยอะเลย แถมยังน่าเล่นอีกด้วยแต่ว่าอาจจะเกมมีบั๊กหน่อยนะ หรือจะรอ ดี แอล ซี ในอนาคตก็ได้ นะครับ โอเคเดี๋ยวจอดตรงนี้ก่อน ทางเข้าตรงไหนวะ งง อุ้ยชนเข้าไปเอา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  เอาเอา <laughs> ตัวทีตัวที ก็ฝืนเล่นไปหน่อยนะก็พอเล่นได้อยู่หรอกนะครับ แต่ก็พอเล่นได้นะครับเดี๋ยวขอ เปลี่ยนปืนก่อนนะแป๊บนึง เอาแบบนี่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 ลูกสองนี่เลย นี่เลยโอเค มา โอ้โหศัตรูศัตรูเวรละอืม นี่โดน โดนไปดิ เวละเวละเวละ โอ้ย ลืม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 ไปเลย ต้องมีจังหวะดีๆฮะต้องมีจังหวะดีๆ ยิงมาเลยเออโอเค นะครับ โอเค เก็บไว้เลย เฮ้ยใครวะเนี่ย กระสุนหมดเว้นกรรม แตกสวย เรียบร้อย quest มีอะไรบ้างเนี่ยมี quest อะไรบ้าง โอ้ย quest เยอะจังวะมา quest เสริมก็เยอะอยู่หรอกนะครับ โอเคนะครับ ก็ถือว่าเล่นได้ครับผมถือว่าเล่นได้ ถ้าการ์ดจอสามกิกก็รอดแล้วนะครับ แต่ผมว่าแนะนำการ์ดจอสี่กิกดีกว่า โอเค ประมาณนี้ใช่ไหม เป็นไง สำเร็จจริงด้วย <laughs> โอเค ก็ถือว่าเล่นได้ครับผมถือว่าเล่นได้ frame rate อาจจะร่วงบ้างหน่อยนะเพราะว่าผมใช้การ์ดจอสองกิกนั่นแหละ แต่ผมพูดซ้ำทำไมเนี่ยโธ่ <laughs> โอเคเดี๋ยวขอ save ไว้นะครับ save ไว้ save ไว้ก่อน ก่อนจะออกเกมขอ save ไว้ก่อน โอเคเรียบร้อยนะฮะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวันนี้ถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปวันนี้ไว้พอเท่านี้ก่อนนะครับโอเคบ๊ายบาย